โลโก้เปลี่ยนยัง
เฮ้ยแล้วถ้าเกิดในแอปอะเราต้องเปลี่ยนใช่ไหม
พี่ไม่มีนี่เหรอไม่มีโลโก้เปิดรับผู้ใหญ่ใจดีเหรอ
อุ้ย ไม่มีเลยไม่ได้ใส่เลย มันใส่ยังไงอะ
เพจ
เออได้แล้ว
มีสปอนเซอร์ไหม
ไม่มีไม่มีครับ
เพจเนี้ยตอนเนี้ยไม่มีใช่ปะเดี๋ยวผมส่งให้แป๊บนึง
ไม่มีไม่มีไม่มี โอเคนะฝากนะมาที่เพจรายการหลอนนะครับผม ขึ้นผิดขึ้นผิดโทษทีโทษที สวัสดีน้องทรายด้วยนะครับผมสวัสดีนะครับนะสวัสดีน้องทรายนะครับนะ
พรุ่งนี้ก็ได้เดี๋ยวผมส่งโลโก้เปิดรับผู้ใหญ่ใจดีให้
ได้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 
จะได้ เขาจะได้เห็นไงเวลาเขาเข้ามาดูไลฟ์
อ๋อ
พี่ปักหมุดไปก่อนก็ได้ตอนเนี้ย ปักหมุดว่าเปิดรับผู้สนับสนุนนะ
มา
ทุกคนครับผมเข้ามาแล้วครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะ เฮ้ยใครเฟี้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
พี่อะไรร่วงมาวะขวด
มันเฟี้ยงขวดมาไว้หลุย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มากันยาว เฮ้ยขึ้นผิดไลฟ์
เฮ้ยแล้วมันไปไหนวะไอ้เด้งไอ้เด้ามันย้ายที่เหรอ
รอบที่สองมาก็ไม่เจอรอบที่แล้ววันอาทิตย์ที่
ก็ไม่เจอฮะ
มากันไม่เจอแต่รอบนี้เจอแต่ไม่รู้เขาบอกว่าไม่ใช่ได้ไงเด้า
เฮ้ยมันไปไหนอะ
หรือมันย้ายไปแล้วหลุย
ผมว่าย้ายที่
หรือมันกู เฮ้ย
เสียงร้อง
เดี๋ยวมึงโดนของจริงแล้วมึงจะรู้
เฮ้ย ไอ้ได้ไงเด้าไม่อยู่ แล้วใครอ่ะ
ไอ้โอ้ยไอ้โอ้ย
แต่มันเสียงร้องดิเอาอีกแล้วโอ้ยอีกแล้วเป็นเรื่องแล้ว
ไอ้โอ้ยไอ้โอ้ย
เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ไปถึงผู้ใหญ่ใจดีเลยนะ ทุกคนช่วยกันดันไป ดันไปครับผม
ไปครับได้ครับเดี๋ยวพาไปดูแป๊บนึงนะขอแชร์แป๊บนึงนะขอแชร์ก่อนแป๊บนึง
ดันไปครับผมดันไปครับผมทุกคนครับผมดันไปครับเฮ้ย ลุงช่วย
เดี๋ยวเจอของจริงเดี๋ยวบอกเลยเดี๋ยวเจอของจริง
ลุงช่วยครับผม
โอเคครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมสวัสดีด้วยนะครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยเลยนะครับผมนะมีเพื่อนแท็กเพื่อนมีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มนะครับผมนะแชร์หน้าเฟซเปิดสาธารณะนะครับผมนะ แล้วก็แชร์ลงกลุ่มขออนุญาตแอดมินกลุ่มให้เรียบร้อยเลยนะครับผมนะแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีท่านใดนะครับผมเลื่อนมาเจอไลน์นี้นะอยากลงโปรโมทโฆษณานะครับผมสามารถทักแชท inbox เพจได้ตลอดเวลาเลยนะครับนะ
ครับผม
ฝากไว้ด้วยนะครับผมกับรายการหลอนแล้วก็เพจผีกัดแล้วก็เพจในเครือนะครับผมมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับนะสามารถไป รับชมกันได้เลยนะครับนะฝากไว้ด้วยนะครับผมป่ะ 1,200 ท่าน
ครับผม
โอ้โห
ทุกคนกดไลค์กดแชร์หน่อย
1,200 ท่านก็
นะครับยอดไลค์ยอดแชร์น้อยมากเลยนะ
1,200 คนก็ 1,200 แชร์นะขอหน่อยทุกคนขอหน่อยเผื่อแบบแชร์เยอะแล้วผู้ใหญ่ใจดีท่านเห็นไง
ใช่ และกดไลค์หมุดให้ด้วยนะเนี่ยทุกคนเนี่ย
อ่า
เห็นไหมหมุด
หมดแล้วหมด
ผู้ใหญ่ใจดีเขาจะได้เห็นนะครับนะกดไลค์หมุดให้หน่อย
ใช่
แล้วก็กดไลค์กดแชร์หน่อยตอนนี้ยอดไลค์ยอดแชร์น้อยจริง นะครับ ยอดไลค์ยอดแชร์มีแค่300เองนะครับ
ไปแชร์ไปแชร์ไปแชร์แชร์ก่อนจะพาไปดู
ขออีก 600แชร์ขออีก 600แชร์
โอ้ย 600แชร์มาแชร์ผมหน่อยจะพาไปดูโอ้ยเลย
จัดไป
วันนี้หลุยเดินผมใช่ไหม
ใช่ครับผมเดี๋ยวผมถือกล้องให้ไป
คิดว่า ฉันจะเดิน นี่อย่าเข้าไปสันรอไป
ขออีก600แชร์ครับผมช่วยกันหน่อยคนตั้ง
เร็วแชร์ผมหน่อยแชร์หน่อย
1,300นะครับ ดันไป
เร็ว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  แป๊บนึงเด้อผมขอแชร์แป๊บนึงนะผมขอแชร์เสร็จแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เค
เฮ้ยเหมือนคนแบบว่า
มันอยู่ข้างบน
เอ้ยผมไม่ได้ด่าเขาผมไม่ได้ล้อเขานะเหมือนคนอะไรว่าเหมือนคนกำลังจะตายอ่ะจะขาดใจตายอ่ะ
ใช่เหรอหลุย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มึงช่วยเปล่า
มึงช่วยเปล่า
มีอะไรช่วยหรือเปล่าออกมาพูดกันเลยดีกว่า
ใช่ใช่ มาหลุยป่ะลุยดีกว่าป่ะ
จัดไป
ผมแชร์เสร็จแล้วมาลุยกันเลยดีกว่า
ทุกคนครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปลุยกันแล้วขออีก600แชร์นะครับ ดันไป ไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปลุยกันแล้วมา
นี่เฮ้ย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 มึงเจอ
ผมช่วยเดี๋ยวเราจะไปช่วยเดี๋ยวเราจะไปช่วย
เดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอของจริงใช่ไหมเราไม่มีวิ่งวันนี้
ไม่วิ่งเพราะเราอะเดือดอยู่แล้ว
ไม่วิ่งนะ ใช่
ไม่กลัวหรอก
เฮ้ย
เฮ้ยพี่ขึ้นเลยดีกว่าเดือดแล้ว
วิ่งไปเรื่อยมาไม่รอแล้ว เฮ้ย
มึงช่วยถ้าอยู่นะออกมาเลย จะให้ช่วยอะไรก็บอก
ใช่ใช่
สาธุสาเดี๋ยวผมเรียกเลยดีกว่าสาธุสาเดี๋ยวเรา
เพราะเมื่อกี้เนี่ยมันมีลักษณะเป็น จะบอกว่าเป็นผู้หญิงก็ไม่ได้เป็นผู้ชายก็ไม่เชิงเพราะไม่มีใบหน้า
อุ้ย
ใบหน้าไม่ชัดเจนครับ
อุ้ยไม่มีใบหน้า
ไม่เห็นหน้าด้วยไม่มีหน้า
เหมือนผีไร้หน้า
วิ โหดจริง
เอาแล้วโหดจริง
เฮ้ยเดี๋ยวผมจะเรียกเดินไปเรื่อยแล้วเดี๋ยวผมจะเรียกเขาไปเรื่อยนะครับนะสาธุสาธุสาธุอันนี้โสสาธุสานะโสอันนี้โสสาธุสานะโสอันนี้โสสาธุสานะโส โอมเบิกมหาเบิกกูจะเบิกทั้งพึกล่างและพึกบนพึกสักคนในหลังล่ากูจะเบิกหินผาเสียเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหนนี่ไม่อย่างไรหลุย
พี่ วิ
ไหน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 
วิ
วะไหนอะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันอยู่ฝั่งนู้นเหรอ
เฮ้ยใครวะ อุ้ยซูมยากซูมกระตุกขอโทษนะครับ
ไอ้นี่มันซูมไม่ได้ใช่ไหม
ลืมผมลืม เฮ้ย
เฮ้ยใครไม่รู้เว้ย
แต่ช่วยเหรอ
มาช่วยเปล่า
เฮ้ยเมื่อกี้เขายืนจ้องเลยพี่
ขึ้นไปดูป่ะ
อุ้ยโคตรโหดปะไปพี่เฮ้ยผมยังเบิกไม่จบเลยนี่หว่า
ไปดู แล้ว ไอ้เปิดไม่จบเลยออกมาแล้ว
อุ้ยโคตรเถื่อนอ่ะ อุ้ยแม่งเอาอ่ะ
ใจนะว่าจะช่วยหรือใครเพราะว่าเสียงเขาเหมือนมาก
อุ้ย
แต่ทีเนี้ยคือเขามาปรากฏกายแบบ แปลกๆอะไม่มีแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงวะ
ไม่มีใบหน้า ไม่มีใบหน้าโคตรโหด
น่าจะเป็นคนใหม่เปล่าเข้ามาอยู่แต่เราไม่รู้ใคร
ไม่ใช่คน สิ่งที่
ลูกเพจก็เห็นเนี่ยลูกเพจบอกเมื่อกี้เขาห้อยตัวลงมาเลย
ผู้ชายไร้หน้า
ไม่ใช่คนแต่ไม่มีหน้าไม่ใช่คนนะ
อุ้ย เมื่อกี้เบิกถึงนะอุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันมีเหมือนคนร้องจะขาดใจตายด้วยเอาจริงผมไม่ได้ด่าเขานะผมไม่ได้ล้อเลียนเขานะแต่มันผมบอกเรื่องจริงอ่ะมันจะร้องเหมือนจะขาดใจแล้วอ่ะ
สัมภเวสี สัมภเวสีเฮ้ยใจโหง
ว้าย
หลุยออกมาจากลิฟต์ก่อนเดี๋ยวมันดึงลงลิฟต์ออกมาก่อนเดี๋ยวมันดึงลงลิฟต์
วิ วิ วิ
ใครอย่าเข้าไปใกล้อย่ามันดึงลงลิฟต์ รอบที่แล้วโดนเจอในห้องที่เขาตาย
อุ้ยห้องที่เขาตายเหรอ เขาไม่ได้เสียชีวิตคนเดียวนะที่เนี่ยทุกคนหลายคนนะ
หลายคน
หลายจุดเลยที่เขาเสียชีวิตอ่ะ
เอ็มใช่ห้องนี้ว่าที่เขาเสียชีวิตอ่ะ
จริงเยอะมาก
มันมีหลายคนห้องนี้ก็มีด้านล่างก็มีข้าง
โอ้
ว้ายว้าย วิวิไม่มีหน้าด้วยวิละ
ใครรู้ไม่มีหน้าเอ็มหายไปแล้ว
วิ วิ
เมื่อกี้วิ่งมามีแต่ควันลอยขึ้นลอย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 ขึ้นบน
วิแล้วมันโผล่หน้ามาแต่มันไม่มีหน้าจริงด้วย
เฮ้ยมันไม่ใช่คนนะถ้าเกิดคนอ่ะมันเดินมันต้องมีรอยเท้าแต่ที่เราเหยียบดิ
ใช่
เหยียบน้ำอ่ะ
เฮ้ย ถ้าเป็นคนอ่ะมันต้องมีรอยเลยแต่อันนี้มันไม่มีดูพวกเราเดินยังมีเลยเนี่ยเห็นป่ะ
เออเนี่ยถ้าเราเดินเหยียบมันจะมีรอยเท้าแต่มันไม่มีรอยเท้า
เพราะว่าฝนมันตก
เฮ้ยรอยเท้ามันไม่มี เฮ้ย
1,700 ท่านกดไลค์กดแชร์หน่อยเมื่อกี้ใครเห็นบ้างคอมเมนต์มาหน่อยแม่งไม่มีหน้าจริงด้วย
ไอ้นี่ป่ะ
มันโผล่หน้ามาเลย
รอบที่แล้วที่หมวยเดินต่อไปเจอในห้องอะไรวะอ่างใหญ่อ่ะ
วิ
อยู่อ่างเฮ้ยนั่นไง
อ๋อ อ๋ออ๋อจึงตรงไปทางนู้นพี่ต้องไปทางนู้นเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยหลุยใจเย็นหลุยใจเย็นเฮ้ย
เฮ้ย
เอ็มหลุยโดนดึงหลุยโดนดึงเกือบตก
พี่ถอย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 แม่งกระชากแม่งกระชาก เฮ้ยแม่งกระชากเกือบลงลิฟต์ วิจัด
ตกลิฟต์เกือบตกลิฟต์เกือบตกลิฟต์
เจ็ดแค่
เฮ้ย อุ้ย เกือบแล้วหลุยเมื่อกี้กระตกลิฟต์แล้ว
อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ยมึงอย่าเล่นงี้เด้มึงแน่จริงมึงออกมาเด้ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยว้าว
หลุย มันไม่มีหลุย
เจ็ดแค่ไม่มีหน้าไม่มีหน้า
มันไม่มีหน้าว่ะเมื่อกี้เห็นจ่าๆเลยไม่มีหน้าเอ็มไม่มีหน้า
เฮ้ยไม่มีหน้า แม่งโผล่หน้ามาโผล่หน้ามาระยะประชิดเลยแต่ไม่มีหน้า
มันไม่ใช่คนมันไม่มีหน้าแล้วก็ไม่มีรอยเท้า
ไม่มีใบหน้า แล้วถ้าเกิดยืนเฉยๆเหมือนเขาจะเดินตามหลังมึงวนอยู่ตลอดเวลาเลย
วิ
เฮ้ย ว่าแล้วเมื่อกี้ที่ตามหลังอ่ะแล้วมันดึงหลุยเมื่อกี้เกือบตกท่อ
แต่หลังเราไม่มีอะไรเลยนะคือดูนะทุกคนดู
ไม่มีใครห มุนให้หมดเลยไม่มีใครจริง
ดู
อุ้ย
เฮ้ย
วันพระเหรอวะวันเนี้ย
มึงเนี่ย ใช่เหรอ
ใช่ป่ะใช่วันพระป่ะ
ไม่รู้อ่ะพี่ไหนอะบ่อเนี่ยใช่ป่ะ
เฮ้ยไฟ
เฮ้ยอะไรอะ
ไฟแดงเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย มัน
เฮ้ย
เนี่ยเคยบอกว่ามีเด็กอะเคยมีเด็กตกลงไปตายนะเว้ย
วิ
อะไร อะไรอะไรอะไร
พี่แอร์เมื่อกี้เห็นป่ะมันโผล่หน้ามาอีกแล้วอะ
เห็นไหมมันโผล่หน้ามาไม่มีหน้าเว้ยแล้วไฟแดงๆอยู่ตรงกำแพง
เฮ้ยแต่ใกล้มากถ้าเป็นหน้าเราต้องเห็นเลยแต่อันเนี้ยมันไม่มีหน้าจริงๆอ่ะ
ใช่ เฮ้ยหรือว่ามันเป็นดวงจิตแบบมีไฟลอยเหรอวะ
เฮ้ยพี่ผมว่าใช่
เคยเห็นป่ะ แบบเป็นดวงจิตแล้วเป็นแบบเขาเรียกว่าไงเป็นแบบเหมือนแบบไร้เป็นเงาไร้เงาไร้วิญญาณแล้วเป็นมีแบบ
ผมว่าเป็นไปได้ เออ
ไฟแวบแวบแวบแบบไม่ใช่กระสือ
เฮ้ย เฮ้ยมันคือใครกันแน่ผมว่าไม่ใช่ลุงช่วยแล้วมั้งเนี่ย
ไม่ใช่
คือใครอ่ะ
เขาบอกไม่ใช่ลุงช่วยไม่น่าใช่ลุงช่วยเปล่า หรือว่าเป็น ไอ้ลุงที่แบบเมื่อก่อนก่อนลุงช่วยที่แกเสีย
สตินะสตินะเมื่อกี้นี้เต้ยเกือบหลุดไปแล้วนะ คือถ้าเห็นใครอะไม่บางทีเราอาจจะทักมั่วไม่ได้นะ เขาอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกแบบแปลกๆได้นะ
โอเคครับพี่
โอเคเฮ้ย
เฮ้ยถ้ามึง
นี่ไง
ว้าย
ไม่มีใบหน้าอุ้ย เอ๊ะหมายหัวเอ็มเมื่อกี้เห็นจ้าๆเลยหน้าแดงไปเลยแต่ไม่มีลูกตาไม่มีลูกตา
โอ้โห
ใช่ไม่มีใบหน้าไม่มีลูกตาไม่มีชื่ออะไรเลย
อุ้ยทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้รู้เห็นไหม
อุ้ยผมช็อตเลยดูขนผมตั้งดิ
อุ้ย ช็อตจริงช็อตจริงเฮ้ยโคตรดูเลยโคตรดูเลย
อุ้ย เป็นเรื่องแล้ว เฮ้ยเป็นเรื่องแล้วอุ้ยโคตรโหดเลยทุกคน
สตินะสติ
มันเป็นเหมือนหน้ามันเป็นเหมือนหน้าแบบมีเลือดเต็มเลยละแต่มันไม่มีตาไม่มี
ไม่เห็นลูกตา
อุ้ย โคตรโหดอ่ะ 1,800 ท่านครับผมแชร์ให้เราหน่อยแชร์ให้เราหน่อย เฮ้ยทำไมมันอยู่รอบตัวเราตลอดวะ
หลุยระวังหลังนะ
มันอยู่รอบเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยเต็มเลย
ตัวเบลอเลยตัวเบลอเลย
เฮ้ยเด็กเหรอ
ไอ้หลุมเนี้ยที่บอกเมื่อกี้เด็กเสียชีวิตเด็กตกลงไปเสียชีวิตเด็กในบ่อนี้ในบ่อนี้
นี่ อุ้ยอะไรวะเนี่ยมันทำไมมันเยอะ
ในบ่อนั้นมีสาร
อุ้ยมันเต็มไปหมดเลยเหรอ
ในบ่อนั้นมีสารด้วย
อุ้ย
มีสาร บ่อนี้มีสารที่มีเด็กตกไปเสียชีวิตดู
เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเด็กเลย
เมื่อกี้เห็นเด็กยืนอยู่บน
อุ้ยตาฝาดปะวะนะ อุ้ย
ขอบอ่างเว้ยขอบอ่างเนี่ย
ใช่แล้วมีสารอ่ะมีสารพระภูมิอยู่ในบ่ออ่ะมันรู้สึกแปลกๆยังไงไม่รู้อ่ะ
พี่เราไปดูกันไหมไป
ไปดูกันไหม ใจเย็นนะหนู
อุ้ยทุกคนครับแป๊บนึงนะ
โอ้ย
สติจะแตก
เหวอจริงคุณรอบนี้เหวอจริง
เหวอจริงแม่งรอบตัวเลยอะคือแบบว่าแม่งอยู่แบบว่ารอบตัวเราอะ เฮ้ยพี่เชือกผูกคอเหรอเฮ้ย
ไหนเชือกผูกคอ
นู่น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 เฮ้ย เฮ้ย
เนี่ยหลุยดูกล้องมาดูมีสาร
มีไหมไหน
เห็นจะจ่าเลยเนี่ยสารเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ยเป็นหุ่นเหรอ เป็นหุ่นเด็กหุ่น
เป็นหุ่นแต่ว่าไม่มีหัว
กุมารเหรอ
อุ้ย
เฮ้ยหุ่นกุมารหรือว่าสารวะ
เป็นหุ่นพี่
มึงกล้าลงไปที่บ่อวะ แล้วมึงไปยกสารน่ะมาตั้งเป็นขอบได้ไหม
อุ้ย อุ้ย
เดี๋ยวจัดให้เลยตอนนี้คนดูอะไรแล้ว
1,850 คนครับ
ขอ 2,000 ท่าน
มึงลงไปเลยแล้วไปเอาสารมาตั้งบนขอบ
สอง อยากจะทำให้เลยขอ 2,000 คนแชร์ไป
ทุกคนแชร์ให้หน่อย 1,900 แล้ว
1,000 แชร์ 1,000 แชร์ 2,000 ท่านเดี๋ยวลงไปเก็บสารให้เลย
ใช่เดี๋ยวเราจะลงไปหยิบให้เลยอ่ะช่วยแชร์ให้ก่อน
รู้แล้วภารกิจนี้ไม่มีใครกล้าทำ
อีก 100 กว่าคนเองอีก 100 เดียวเองอีก100
ภารกิจ
เดียว 2,000 แล้วเร็วทุกคน
นี้ไม่มีใครกล้าทำหลุยฝากวอลก่อนเดี๋ยวผมปีนไปก่อน
ได้ไหมหรือว่าให้ผมไปไหม
เอาไง
ผมปีนง่ายกว่าไหมเอาป่ะ
หลุยปีนเดี๋ยวหลุยปีน
แบบ
เอ็มเดี๋ยวหลุยปีนเดี๋ยวหลุยปีน
อุ้ยจะ 2,000 แล้วอ่ะดิแชร์เร็วทุกคนแชร์เร็ว
ไป 2,000 ไป 2,000
ค่อยๆค่อยๆนะแล้วหยิบมาตั้งบนขอบแล้วท้าเขาเลยว่าถ้าแน่จริงเนี่ย มาโผล่ต่อหน้าผมเลย
โอเค โอเคไป
ไปพี่มา
ไปหลุยปีน ไปหลุยไป ได้ไหม ใจเย็นนะหลุยไป 2,000คนขอ 2,000 คน
ไอ้ได้อะมันได้
1,000 แชร์
ไอ้ได้อะมันได้ แต่มันมีใครยืนอยู่ตรงนู้นไม่รู้อะตรงเชือกอะ
เฮ้ยหลุย วิญญาณเด็กก็วะ พี่น้องตกใจนะตกใจหน้าอะไรแล้วโอ้โหคนยิ่งกลัวอยู่ เอาเว้ยไปเร็ว 2,000 คนจะ 1,000 แล้วไอ้จะ 2,000 แล้วเร็วเร็วเร็วไปหลุยจัดเลยจัดเลยไป
อุ้ย
เฮ้ยหลุยอุ้ยตกใจคิดว่าหน้าใคร
โห ตกใจนึกว่าใครจับ
คิดว่าหน้าใคร
พี่ขอไฟฉายหน่อยขอไฟฉายหน่อย
เราไฟฉายเราก็มีแค่อันเดียวด้วย ไปทุกคน
อุ้ยเป็นเรื่องแล้ว
ไปเร็วผมขอ 2,000 ติดอยู่กดเลยติดอยู่ ติดอยู่ไป 2,000 คนเร็วๆผมขอ ไปเร็วไปหลุยไป ไปเร็ว 2,000 คน
อุ้ยพี่ลูกปั้น
เฮ้ย อะไรวะ
เฮ้ยลูกปั้นนี่หว่า
มันเป็นรูปปั้นกุมารปะกุมารไม่มีคอปะ
อุ้ยไม่ใช่กุมารนี่
อะไรหลุย
รูปปั้นผู้หญิง รูปปั้นผู้หญิงพี่
ใช่เหรอเด็กผู้หญิงเหรอ
รูปปั้นผู้หญิงจริง
เอ็มเด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชายวะที่เสียชีวิตในบ่ออ่ะ
เราไม่รู้ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายแต่เขาบอกว่ามีเด็กเนี่ยเคยตก
เฮ้ยหลุย
เฮ้ย ใครวะ เฮ้ยมีอะไรอยู่ในบ่อไม่รู้
เฮ้ยหลุยระวังระวัง หยิบหัวขึ้นมาเลยหยิบหัวขึ้นมาเลยหยิบหัวขึ้นมาไปขอ 2,000 คนเร็วๆอุ้ย
โอ้ยพี่โหดจริงโหดจริงโหดจริง
อุ้ยหัวจริงหลุย
เฮ้ย
เฮ้ยไม่มีหัวไม่มีหัวเอ๊ะไม่มีหัวว่ะ
พี่มีคนอยู่ในบ่อ
ไหนหลุย
จริงจริง มีคนอยู่ในบ่อ ผมพูดจริง
ตรงไหนอยู่ตรงไหน
อยู่ข้างหลังผมเมื่อกี้
ใช่เหรอ
ไม่ไหวแล้ว
หลุยใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยพี่ไม่ไหวแล้วจริงอยู่ในบ่อเลย
ไป 2,000 จะ 2,000 คนแล้วเร็วๆ
อยู่ในบ่อหลุย
ใครอยู่ข้างหลังผมไม่รู้อยู่ในบ่ออ่ะ
เฮ้ยหรือว่าโดนสะกดวิญญาณเลยวะใต้ฐานมีอะไรวะ ใต้ฐานมีอะไรปะ ใต้ฐานมีโครงกระดูกปะเฮ้ยอุ้ยหลุยหัก
อุ้ย
เฮ้ยมันหัก
เป็นเรื่องแล้ว
เฮ้ย อีก10 คนจะ2,000แล้วเร็วๆเร็วๆจะ2,000แล้ว
ใครอยู่ในบ่อวะ
ไม่รู้มีปะมีคนไหม คนหรือคนหรือเด็กวะเดี๋ยวดู
เฮ้ย พี่สัญญาณไม่ถึงเหรอพี่ โอ้ย
เอ็มสัญญาณถึงป่ะสัญญาณถึงป่ะ
มึงเดินอะไรนักหนาวะ
ถึง
มึงเดินอะไรนักหนา
เดินอะไรเนี่ย
มึงออกมาดิ
ไป2,000แล้ว2,000แล้วรูปปั้นหัวขาดใช่ทุกคน โคตรสุดอะบอกเลยโคตรสุดอะ
มึงออกมาดิ
ปลดปล่อยวิญญาณนะถ้ามีวิญญาณอยู่ที่นี่นะปลดปล่อยเลยนะครับผม
โคตรหลอน เฮ้ยมันเหมือนเดินรอบตัวเราจริงๆด้วยอะ
โอ้ย ใครยืนอยู่วะไอ้จุดๆใครยืนอยู่วะแล้วกูจะรู้ไหมเนี่ย
ไหน
ใครยืนอยู่ตรงไหนมึงก็พิมพ์มาดิพิมพ์มาบอกหน่อยว่ายืนอยู่ตรงไหน
ใครยืน
ใครยืน
มึงออกมาเลยกูไม่กลัวเว้ย
มึงบอกใครยืนอยู่แล้วกูจะรู้ไหมครับ ใช่แม่ธรณีเหรอ
อันนี้คือเป็นรูปปั้นพระแม่ธรณีนะ
พี่
อย่าทำให้มันเสียหายนะ
พี่
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
อุ้ยไฟไหม้
เฮ้ยเฮ้ยหน้า
เอ็มไฟไหม้เอ็มไฟไหม้เห็นไหมเห็นไหมไฟไหม้
เฮ้ยหน้า
อะไรใจเย็นๆได้แสงอะไรเนี่ยแสงอะไรไปดูให้หน่อยได้ไหม
โอเคไปดู
เฮ้ยมันโผล่หน้ามา
ไปหลุยไปดูกันก่อนไปดูกันก่อนไฟแล้ววะเฮ้ยไฟไหม้เหรอไฟไหม้เหรอเฮ้ย เฮ้ย
มันโผล่หน้าเฮ้ย
เฮ้ย ตามมา ใครตามมาวะ หลุยใครตามมา ใครตามมา เฮ้ยมันมีคนยิงเขาตามมาเมื่อกี้
เฮ้ย
เฮ้ยลุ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 ย
พี่อย่าเข้ามา
ใครหลุย
พี่อย่าเข้ามา
อะไร ไม่มีใครหลุย
ใครก่อหลังพี่มาไม่รู้พี่อย่าเข้ามา
ไม่มี
ใจเย็นๆระวังตกช่องนะระวังนะ
พี่น้องอย่าเข้ามาพี่
เฮ้ย อะไรหลุยใครก่อหลังผม
ใครก่อหลังพี่มาไม่รู้ พี่อย่าเข้ามา
เอ็มหลุยบอกว่ามีคนก่อหลังกูอยู่ไหนไม่มี
พี่อย่าเข้ามา
นี่ไง
เข้ามา
นี่ ใครหลุยใครก่อหลังไม่มีใครก่อหลังผม
พี่อย่าเข้ามาพี่
ไม่หลุยไม่ไรไม่มีใครก่อหลังเฮ้ยออกไป ออกไป ใครก่อหลังวะหลุยใครก่อหลุยอย่า เฮ้ยหลุยอย่า
พี่อย่าเข้ามา
หลุยอย่า
พี่อย่าเข้ามา
ใครไม่มีใครก่อ
อย่า
หลุยเห็นใครไม่รู้เอ็มหลุยเห็นใครไม่รู้มันบอกก่อนหลังกูอยู่ เฮ้ยหลุย เฮ้ยพี่ ใครไม่มีหลุยเฮ้ย
เดี๋ยวส่งแซงขึ้นไปเดี๋ยวส่งแซงขึ้นไป
ทุกคน
ขึ้นไปครับกำลังขึ้นไป
ไม่มีใครก่อหลังผมไม่มีใครก่อหลังผมหลุยใจเย็นหลุยหลุยใจเย็นนะเดี๋ยวแซกกำลังขึ้นมาทุกคนใครก่อหลังผม เฮ้ย ใครร้อง ไม่มีใครก่อหลัง ใจเย็นหลุยใจเย็นนะหลุยแป๊บนึง ใครก่อหลังผมไม่มี แซกมายังแซกมายังใครก่อหลังไม่รู้อ่ะ
สติสติไม่มีใครเกาะไม่มีใครเกาะ
หลุยใจเย็นนะหลุยใจเย็นนะไม่มีใครก่อหลังผมไม่มีใครก่อ เฮ้ยหลุยไปไหนเฮ้ย พี่อย่าเข้ามา หลุยใจเย็นไม่เข้าใจเย็นใครก่อหลังหลุย
อย่าเข้ามาผมขอร้อง
เออไม่เข้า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 ทุกคนหลุยบอกว่าใครก่อหลังผมไม่รู้ อยู่นี่แซก อยู่นี่หลุยบอกใครก่อหลังผมไม่รู้
ใครก่อนไม่มี
ไม่รู้ใครก่อหลัง
ไม่มี
ไอ้หลุยสติแตกแล้วไอ้หลุยสติแตกตั้งแต่
ในกล้องก็ไม่มี
ไปอุ้มแม่ธรณีมาเมื่อกี้อยู่ดีๆก็สติแตกเลย
ในไลฟ์ก็ไม่เห็นไม่มีใครกอดพี่นพเลยอีกแล้ว
เอ็มเกี่ยวว่าไว้ตั้งแต่อุ้มแม่ธรณีอ่ะอุ้มแม่ธรณีไอ้หลุยสติแตก
อีกแล้วอะไร พี่นพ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 
ไม่มีไฟฉายนะ หลุย
เฮ้ย
หลุยอย่าแล้วตก
พี่หลุย พี่นพจับไว้พี่ เฮ้ยเดี๋ยวตกเฮ้ยเฮ้ยพี่หลุยเฮ้ยพี่นพจับไว้พี่นพจับไว้
ระวังต่อ
ต่อ
ต่อ เฮ้ยต่อ หลุยอย่าตก
พี่นพจับไว้พี่นพล็อกล็อก
เฮ้ยเดี๋ยวตก
เฮ้ยพี่ระวังตกช่องลิฟต์
นี่ระวังลิฟต์ลงคนระวัง
ไม่จับไว้จับไว้จับไว้
พี่นพจับไว้พี่
จับอยู่เมื่อกี้ไอ้หลุยยังเป็นหน้าต่าง ใครมาก่อหลังผมวะทุกคนมีใครก่อหลังผมบ้าง
ไม่มี ในไลฟ์ก็ไม่มีพี่ไม่เห็นเลย
ผมว่าตั้งแต่ หลุยลงไปเอาแม่ธรณีมาเมื่อกี้ น่าจะมีปัญหาแน่เลย แล้วตามมา ใจเย็นนะหลุยใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่นพ
เห็นหน้าใครตามมา
พี่นพ
ใครตามขึ้นมา
ไม่มีพี่ผมมาคนเดียว
เอ็งพาใครขึ้นมา
ผมมาคนเดียวพี่
แล้วเมื่อกี้ใครเดินขึ้นมา เมื่อกี้ใครเดินขึ้นมาเป็นรูปไอ้เขาเรียกว่าอะไรไอ้ไฟสีส้มอ่ะมันลอยมาขึ้นมาตรงบันไดเมื่อกี้
ไม่มี ไม่มีพี่
ไอ้แซคไอ้แล้ว
สติสติไม่มีใครตามนกไม่มีใครตาม
ผมมาคนเดียว
แล้ว
ก็เมื่อกี้มันมีแสงไฟลอยตามไอ้แซคมาตอนเมื่อกี้ หลุย
เฮ้ยอะไร อะไร อะไร
มันมาอยู่นี่แล้ว
อะไรพี่
แสงไฟเลยวะ
อะไรอ่ะ
แสงไฟเลยวะเมื่อกี้
ไหนพี่ไม่มี
มันมีแสงไฟอยู่เมื่อกี้สองจุดเลย
ไม่มีพี่
ตอนแรกมันอยู่ตรงนู้นมันตามเองขึ้นมาสภาพแม่งลอยมานี่แหละ ดับไฟเห็นไหมมันดับไฟดิมันจะเห็นเลย
ไม่มีพี่
เมื่อกี้มันมีอยู่เมื่อกี้มันมีอยู่เนี่ย
เฮ้ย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 
เห็นไหมเห็นไหม
เห็น ไม่เห็น
เห็นไฟสีส้มปะ
ไม่เห็น
มันลอยตามมา
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
เห็นปะ เห็นปะทุกคนไฟสีส้มลอยตามมา เฮ้ย เฮ้ยใจเย็นหลุย ยิ่งเหงื่อแตกหมดเลยวะ
ไปแล้ว
สรุปมันคืออะไรวะ มันไม่ใช่เด็กอีเด้า ยังไม่ใช่ไม่มีด้วย ใจเย็นหลุยระวังตกระวังตก ใครอ่ะ
ใครครับช่วยดูให้หน่อย
อะไร
ขาใครครับ
ขาใครพี่
เป็นลักษณะมีขาครับขาคนครับมาจากไหน
ไหน
ตรงไหนเอ็มตรงไหนตรงไหน
พาหลุยลงมาก่อนตอนนี้คนคอมเมนต์เพจบอกเห็นขาเต็มเลยเดี๋ยวไปตามต่อที่ต่อตาผีครับมาลงมาก่อน
ขาใครวะ
อะไรอะอะไรพี่รอด้วยรอด้วยพี่นพรอด้วยรอด้วย พี่นพ พี่นพพี่รอด้วย พี่นพ อ้าว อะไรอะ
วิ่งมานี่ เอ็มหลุยวิ่งมาหาแม่ธรณี เฮ้ยหรือว่าต้องเอาไปที่เดิมวะ เอ็มหรือว่าเราต้องเอาแม่ลงไปข้างล่างที่เดิม
ไม่ต้องเอาลงเดี๋ยวให้พี่พึกกับเต้ยเข้าไป
ออกก่อนไปหลุยใจเย็นสตินะพุทโธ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 ไว้พุทโธไว้ เฮ้ยแป๊บเพราะว่าต้องมีอะไรแน่เลยวะ
เฮ้ย พี่นพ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 พี่
เห็นไหมเขาบอก แล้วมีอะไรแน่ตามเองมา ไว้ก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยขอไฟหน่อยขอไฟหน่อย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยใคร อุ้ย
บอกแล้วแท็กกูแบบกู
ใครยืนไม่รู้
ตามมา
ไม่มีพี่
หายไปแล้ว อุ้ยตกตรงปีเลยตรงเล็บตรงนี้
เฮ้ย
ไม่ร้อง โอเคแล้วเราจะจุดเปิดรายการแล้วใจเย็นหนูใจเย็น
ไปเดี๋ยวให้ต่อตาผีเข้าไป
มาแล้วมาแล้ว
ใจเย็น
นี่ไง
หรือว่าไอ้
นี่ไง
หืม
เจอเหมือนที่ผมเจอเปล่า
พี่
ตั้งแต่เอาแม่ธรณีขึ้นมาที่เขาไม่มีคออ่ะหลุยเปลี่ยนไปเลยแล้วบอกว่าใครไม่รู้เกาะหลังผมมา
เฮ้ย เฮ้ยหลุยใจเย็นหลุย
เฮ้ยมันมาแล้วนะ
ไล่เลยไล่เลย
ฮะ
มันมาแล้วนะใคร
เฮ้ยเฮ้ยใครมาไม่มี
แม่ธรณีเหรอ
เอาหลุยออกก่อนพี่แล้วส่งต่อ
เฮ้ย
เต้ยฝากพี่เดี๋ยว
เดี๋ยวผมส่งให้
ผู้ใหญ่ใจดี
ไม่มีครับมีผู้ใหญ่ดีไม่มีครับไม่มีตังค์ครับ
อ่ะตอนนี้นะฮะทุกคนฮะฝากถึงผู้ใหญ่ใจดีนะฮะใครที่ต้องการลงโฆษณาของรายการหลอนนะครับผมสามารถติดต่อ inbox เพจมาได้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปตามกันต่อที่ตอกตาผีนะเดี๋ยวผมจะเดินกับแซกแล้วก็พี่พึกนะเดี๋ยวให้พี่หลุยเขาพักนะครับผมนะเฮ้ยพี่หลุย
มันมาแล้ว
ไปเดี๋ยวเอา
ใจเย็น
มาแล้ว
ไปแซกผมขอมือถือหน่อยเดี๋ยวผมเอาไปส่ง
อ่ะ
มาแล้ว
ไปเอาอย่าเอาหลุย
ฝากถึง เพื่อนๆนะฮะขอคนหนึ่งแชร์เปิดสาธารณะนะผม
ไม่รู้หลุยจะ
มันมาแล้ว
ใครอยากให้เรารีวิวอะไรหรืออยากโปรโมทอะไรติดต่อ inbox เพจมาได้เลยนะฮะราคาค่อยมาคุยกันนะครับผมส่วนผู้ใหญ่ใจดีคนไหนอยากลงโฆษณานะฮะทัก inbox เพจมาได้เลยนะฮะเรายังมีอีกหลายเพจในเครือให้ลงอีกเยอะแยะเลยนะครับนะ
มาไม่มีใครมาไม่มีใครมา
รอนะ ไป
ไปแซกพาหลุยไปก่อนเดี๋ยวผมส่งให้ก่อนไปหลุยใจเย็น
ไหวปะ ไปเราไปตามต่อที่ตอกตาผีครับ
ไปหลุยใจเย็นหลุยใจเย็นนะไป
พี่พึกมา โอเคพี่ผมตั้งสติได้แล้ว
พี่มันรออยู่นี้ มันรออยู่นี้
ให้รอ
จริงมันรออยู่นี้
มันหลุดว่ะ ไอ้แซกหลุดเอาไปใช้ได้
เฮ้ยมันบอกแล้ว
ไปทุกคนไปตามต่อเพจต่อตาผีทุกคนเร็วๆ ไปขึ้นไปเลยถึง โอเคนะครับนะ1,100ท่านนะครับผมไปตามต่อที่ตอกตาผีนะครับอันนี้กำลังไลฟ์อยู่นะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะไม่รู้ว่าหลุยเกิดอะไรขึ้นนะ ไปเร็ว 1,500 ท่านนะครับผมใครที่เข้ามาใหม่นะฝากแชร์ผมทีนะครับผมแชร์ถึงผู้ใหญ่ใจดีนะครับนะผู้ใหญ่ใจดีท่านใดนะครับผมอยากลงโปรโมทโฆษณานะสามารถทักแชท inbox เพจได้ตลอดเวลาเลยนะครับผมนะกับรายการหลอนนะครับผมแล้วก็เพจในเครือนะทุกท่านนะฝากด้วยนะครับเห็นเงายืนอยู่ดำปีเลยใช่ครับผมใช่ไม่รู้ว่าเงาตัวอะไรนะไม่รู้นะดำปีตัวเบ้อเร่อนะ เงาตัวเบ้อเร่อทุกคนไป 1,200 ท่านไปตามต่อตาผีนะครับนะ เร็วๆเลยเหลือ200คนแล้วผมจะขอลงไลน์นะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับนะฝากถึงผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมอยากลงโปรโมทโฆษณานะทักแชท inbox เพจได้ตลอดเวลาเลยนะครับผมนะ วันนี้ตามจริงจะกะจะไลฟ์ผีกัดนะครับผมแต่ขึ้นผิดช่องนะครับผมขึ้นผิดช่องมาขึ้นช่องรายการหลอนขอโทษทีนะครับนะลงปกไว้ของรายการลงปกของผีกัดนะแต่มาขึ้นช่องนี้ขอโทษทีนะครับผมขึ้นไลฟ์ผิดจริงๆโอเคปะ500ท่านไปตามต่อตาผีเฮ้ยต่อตาผีกำลังไลฟ์อยู่เร็วๆๆนี่นะ ไปเร็วๆต่อตาผีกำลังไลฟ์อยู่ไม่รู้ว่าเจออะไรนะไม่รู้ว่าหลุยเจออะไรไม่รู้ ไปเร็วทุกคนไปเร็ว 1,400 ท่านเร็วๆไปตามต่อตาผีเร็วๆใช่ครับเงาดำเมื่อกี้ตัวดำปีเลยแล้วก็หลุยไปอุ้มแม่ธรณีมาเจอดีนะเมื่อกี้นะ แม่ธรณีคอขาดนะเจอดีทุกคน เมื่อกี้หลุยเจอดีนะเห็นเขาบอกใครตามผมมาไม่รู้ผมตกใจเลยจิตแทบหลุด ไปเร็วทุกคนไป300ท่านไปตามต่อตาผีนะทุกคนนะ ไปเร็วทุกคนไป นี่นะใครหาไม่เจอนะครับผมนะแคปหน้าจอไว้ก่อนนะไปพิมพ์ตามตัวเลยนะครับนะตอกตาผีนะครับผม